คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นความชอบส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามช่องคนเหนือดวง Channel นะครับ เจอเจอกันอีกแล้วนะครับ เจอกันทีไรผมก็จะมีแนวทางดีๆมาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดรูปกระดิ่งไว้รอนะครับเพื่อที่จะไม่พลาด แนวทางการเสี่ยงโชคดีๆจากคนเหนือดวง Channel นะครับ แนวทางการเสี่ยงโชคนะครับที่คนเหนือดวงจะให้วันนี้นะครับเป็นแนวทางการเสี่ยงโชคหวยรัฐบาลนะครับเพื่อที่จะเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับมาดูว่าให้ตัวไหนไว้นะครับผมให้วิ่งลูดหก และศูนย์นะครับ สองตัวนี้นะครับหกและศูนย์นะครับ มาดูตัวเน้นกันบ้างครับตัวเน้นให้ตัวไหนไว้นะครับผมให้หกศูนย์ หกสอง หกหก หกแปด ชุดแรกนะครับแล้วก็มาดูชุดที่สองนะครับผมให้ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดนะครับ แล้วผมยังมีแนวทางชุดสามตัวให้ด้วยนะครับ ให้ไว้ก็คือหนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกสอง หนึ่งหกสามแล้วก็หนึ่งหกแปดนะครับ ชุดแรกชุดที่สองผมให้ไว้ก็คือหนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ เลขทั้งสี่ชุดนะครับที่ให้ไว้นะครับวันนี้นะครับคนเหนือดวง Channel เนี่ยให้ไว้เป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก่อนจากกันไปเช่นเคยนะครับคนเหนือดวง Channel นะครับก็ขออวยพรให้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับโชคดีนะครับในการเสี่ยงโชคสำหรับ แนวทางหวยรัฐบาลนะครับวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ หากพี่ๆเพื่อนๆท่านใดชอบนะครับแนวทางที่ให้นะครับก็ฝาก กดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็ที่สำคัญนะครับฝาก กดติดตามกดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางดีๆสวัสดีครับ